สวัสดีค่ะนำดวงมาฝากกันอีกโดยเป็นการพยากรณ์จากหมอช้างทศพรนะคะ
คำพยากรณ์ดวงชะตาเดือนเมษายนสำหรับผู้ที่เกิดราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับต้องบอกว่าใครที่กำลังตามหาโซเมตอยู่นะครับในเดือนนี้เนี่ยนะครับจะมีโอกาสและก็มีข่าวดีในเรื่องของความรักเข้ามานะครับที่ย้ำเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าในช่วงเดือนหน้านะครับเดือนพฤษภาคมเนี่ยดวงดาวมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับไอ้เรื่องความรักเนี่ยมันอาจจะเรียกว่าลดน้ำหนักลงไปนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณตั้งใจนะครับว่า อยากจะลองมีคู่มีแฟนกับเขาดูนะครับจังหวะดวงดาวในเดือนเมษายนนะครับช่วงที่แบบดวงดาวกำลังแรงๆเรื่องความรักเนี่ยจะส่งผลดีทำให้คนโสดเนี่ยมีโอกาสได้เจอโซเมตมีโอกาสได้สมหวังอย่างแน่นอนนะครับหรือใครที่มีครอบครัวแล้วนะครับเดือนนี้ดวงดาวมันจะไปลงในเชิงของข่าวดีเกี่ยวกับภายในครอบครัวนะครับเช่นบุตรหลานของเรานะครับได้รับรางวัลสอบติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันจะมีเรื่องข่าวดีเกี่ยวกับบุตรหรือบริวารเนี่ยเข้ามาในเดือนนี้แทนนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของการทำงานนะครับต้องบอกก่อนว่าเดือนเมษาเนี่ยยุ่งจริงๆนะครับอาจจะเป็นเพราะมีวันหยุดเยอะหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าด้วยดวงดาวที่เข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับพายุฤดูร้อนนะครับคือเข้ามาปุ๊บเนี่ยพัดเอาโอ้โหงานราศีพิจิกเนี่ยนะครับกระเจิงไปหมดเลยนะครับต้องแก้ปัญหาต้องจัดระเบียบต้องทำนู่นทำนี่อะไรใหม่หลายอย่างนะครับดังนั้นในเดือนนี้เนี่ยก็คงต้องวางแผนนะครับในเรื่องการทำงานให้รอบคอบมากยิ่งขึ้นมีสติในการทำงานให้มากขึ้นนะครับบางครั้งปัญหามันอาจจะเข้ามาหลายๆทางในเวลาเดียวกันนะครับแต่ก็เชื่อว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยจะผ่านพ้นความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นในเดือนนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของการเงินนะครับไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นมากนักนะครับถือว่าเป็นเดือนที่ยังดูแลประคับประคองนะครับในเรื่องของรายได้เรื่องของรายจ่ายให้อยู่ในจุดที่สมดุลได้นะครับแต่ก็ต้องฝากไว้ว่าใครจะไปเสี่ยงโชคอะไรแบบนี้เนี่ยเดือนนี้ยังคงไม่ค่อยแนะนำนะครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ